สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงผลงานของเตยหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วหรือ middle block ทีมชาติไทย ที่ได้โลดแล่นอยู่ในวีลีกญี่ปุ่นฤดูกาลนี้ ซึ่งเพิ่งจะจบการแข่งขัน ในรอบปกติเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ภาพรวมเตยหัตถยาปีนี้เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดี และก็สามารถพาทีม Toyota Auto body Queenseis จากปีที่แล้วอันดับ สิบ ขึ้นมาอยู่อันดับ แปด แม้ว่าเกมสุดท้ายต้องเจอกับ jt marvelous ซึ่งเป็นทีมที่ทัดดาวนึกแจ้งสังกัดอยู่ ถ้าหากชนะ โอ้โห เรียกได้ว่าจะขึ้นมาถึงอันดับ หก เลยนะครับ แต่ก็พ่ายกับ เจ ที ไปอย่าง น่าเสียดายนะฮะ สามเซตรวดเลยนะครับ วอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น นับได้ว่าเป็นลีกที่โหดเอาการเลยนะครับ กว่าจะจบฤดูกาลจะต้องเล่นกันทั้งหมด สามสิบสาม นัด หากติด Final Four ก็จะต้องเข้าไปแข่งขันแบบพบกันหมดอีก สาม นัด เพื่อหาทีมเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศอีกหนึ่งนัด ส่วนทีมที่อยู่อันดับ สิบเอ็ด และอันดับ สิบสอง ก็จะต้องไปเล่น Challenge Match หรือ Play-Off นะฮะ กับทีมอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ของ Division สอง ว่าจะตกชั้นหรือจะยังอยู่ Division หนึ่ง ต่อไป นับได้ว่าเป็นลีกที่โหดมากๆเลยนะครับ การแข่งขันในฤดูกาลนี้ สัปดาห์แรกเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า เตยหัตถยาบำรุงสุขทีม Toyota Auto body Queenseis ก็ประเดิมเกมแรก พบกับ ฮิซามิสุสปริง ชนะไป สามต่อหนึ่ง เริ่มต้นสตาร์ทได้สวยเลยนะครับ โดยเตยได้รับความไว้วางใจเป็น line-up ตัวจริง เรียกได้ว่าในฤดูกาลนี้เป็นตัวจริงเกือบทุกเกมเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นฤดูกาล ได้ลงเป็นตัวสำรองเพียง สอง เกม คือวันที่ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ในช่วงต้นฤดูกาล ผลงานของเตยไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ ในขณะที่สาวไทยคนอื่นๆทำผลงานได้ โอ้โห ต้นฤดูกาลนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโมเมนะฮะ ลงเล่นสัปดาห์แรกก็ได้ เอ็ม วี พี เลยนะครับ และสัปดาห์ที่สอง แนนกับบีมครับ ก็ได้ เอ็ม วี พี สร้างความกดดันให้กับเตยไม่น้อยเลยนะครับ แต่เกมในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกห้า โตโยต้าชนะ พี เอฟ ยู Blue Cash ไปอย่างสุดมัน สามต่อสอง โดยในนัดนี้ เตยหัตถยาเริ่มระเบิดฟอร์มทำไปถึง สิบสาม คะแนนนะเป็นการโจมตี แปด บล็อก ห้า และได้รับการกล่าวขวัญเป็นผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์หรือ Weekly Pick Up ประจำสัปดาห์นะครับ หลังจากนั้น เกมสุดท้ายของปี สองห้าหกห้า ก่อนจะไปแข่งขันถ้วยจักรพรรดินีในวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า เตยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทำไป สิบแปด คะแนน มาจากการโจมตี สิบ บล็อก แปด ขึ้นเป็นอันดับ สี่ จากการบล็อกต่อเซตเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ใน top five หลังปีใหม่นะวันที่ แปด มกราคม สองห้าหก โตโยต้าชนะโทเร สามต่อหนึ่ง เตยหัตถยาก็มีส่วนช่วยทีมในชัยชนะครั้งนี้ ด้วยการเล่นที่โดดเด่นทำให้ได้ เอ็ม วี พี ในเกมนี้ เป็นการปลดล็อกเสียทีที่สาวไทยในวีลีกได้ เอ็ม วี พี ครบกันทุกคนแล้วนะครับ หลังจากนั้นในช่วงท้ายฤดูกาลฟอร์มการเล่นของเตยก็โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆนะอยู่ใน top five มาตลอด และวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก โตโยต้าชนะเดนโซ สามต่อหนึ่ง เตยทำคะแนนไปถึง สิบเจ็ด คะแนน โจมตี แปด บล็อกได้ถึง หก ลูก เสิร์ฟเอสได้ สาม ทำให้ได้ เอ็ม วี พี หรือ VOM เป็นครั้งที่สอง และผลงานของเตยก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับสอง ในด้านการบล็อกต่อเซตนับตั้งแต่สัปดาห์นั้นแซงทัดดาวนึกแจ้งจนสิ้นสุดฤดูกาล เรียกได้ว่าเป็นม้าตีนปลายนะฮะ เป็นผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของโตโยต้าคู่กับคาสติโนซึ่งทำผลงานอันดับหนึ่ง top score จนจบฤดูกาล นับได้ว่าเตยหัตถยาและคาสติโนเป็นผู้เล่นต่างชาติที่ทำผลงานโดดเด่นในวีลีกญี่ปุ่น และช่วยทำให้ทีมโตโยต้าออโต้บริควินซี่ขยับอันดับ สิบ ขึ้นมาเป็นอันดับ แปด ของฤดูกาลนี้ สรุปผลงานของเตยหัตถยาบำรุงสุขในฤดูกาลนี้เล่นไปทั้งหมด สามสิบสาม นัด ได้ เอ็ม วี พี สอง ครั้ง เป็นผู้เล่นโดดเด่น Weekly Pick Up หนึ่ง ครั้ง และจบฤดูกาลด้วยการทำผลงาน เป็นอันดับ สอง ของการบล็อกต่อเซตที่คะแนน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดยปีนี้ผลงานของเตยใกล้เคียงกับมาตรฐานที่ทำไว้ปีที่แล้ว ลุงโจก็ได้ทำสรุปตามตารางดังต่อไปนี้ ผลงานด้านการโจมตีของเตยหัตถยาบำรุงสุข เล่นกันทั้งหมดในฤดูกาลนี้ สามสิบสาม แมตช์ เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีของปีนี้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของฤดูกาลที่แล้ว สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าดีขึ้นมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเปอร์เซ็นต์การบล็อกต่อเซตปีนี้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ฤดูกาลที่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดสอง น้อยไป ศูนย์จุดศูนย์สอง แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เตยขึ้นมาเป็นอันดับสองของลีกญี่ปุ่นนะครับ สำหรับภาพรวมผลงานทั้งหมดเปรียบเทียบระหว่างฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วนะครับ โจมตีไปทั้งหมดนะฮะ ปีนี้ สองร้อยสิบ นะฮะ ปีที่แล้วในการโจมตีทำได้ สองร้อยสอง ดีขึ้น แปด คะแนนนะครับ ส่วนจำนวนการบล็อกปี ปีนี้ แปดสิบเจ็ด นะฮะ ปีที่แล้ว แปดสิบเอ็ด ผลงานดีขึ้น หก คะแนน ส่วนทางด้านการเสิร์ฟนะฮะ ปีที่แล้วเสิร์ฟเอสได้ถึง สิบแปด คะแนนนะฮะ ในฤดูกาลนี้ทำได้ สิบ ก็น้อยกว่าปีที่แล้วไป แปด แต้ม แต่ภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ของฤดูกาลนี้ทำไปทั้งหมด สามร้อยเจ็ด คะแนน ฤดูกาลที่แล้ว สามร้อยหนึ่ง คะแนน ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นมา หก คะแนน จะเห็นได้ว่าปีนี้ผลงานของเตยยังคงใกล้เคียงมาตรฐานที่ทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ โดยคะแนนรวมที่ทำได้สูงกว่าปีที่แล้วเนี่ยเล็กน้อย เสียดายแมตช์สุดท้ายนะที่เล่นกับ เจ ที ก็คือทีมของแนนทัดดาวนึกแจ้ง เกมสุดท้ายนี้ถ้าชนะนะครับ อันดับก็จะขึ้นจากอันดับ แปด จะเป็นอันดับ หก ทันทีเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พวกเราก็มาเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยกันต่อไป ซึ่งปีนี้มีโปรแกรมการแข่งขันเยอะมากเลยนะครับ และขณะนี้นักกีฬาก็เริ่มเข้าทำการฝึกซ้อมเข้าแคมป์กันแล้ว ส่วนน้องเตยนะทราบว่าโปรแกรมจะกลับไทยอยู่ในช่วงต้นเมษายน สองห้าหกหก นี้เพื่อเข้าแคมป์ร่วมฝึกซ้อมต่อไป ก็หวังว่าเตยจะนำประสบการณ์ต่างๆในวีลีกปีนี้กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยนะครับ เป้าหมายใหญ่ของเราคือโอลิมปิก มาถึงตรงนี้แล้ว พวกเราก็อยากเชียร์ทีมชาติไทยกันแล้วสินะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงโจ Sports ด้วยการกด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ